ละสองร้อยครับหน้าสวน
บาทเด้อครับโลละสองร้อย
ไม่มีราคาส่ง
บ่มีราคาส่งครับ
ราคาเดียว
ราคาเดียวทั้งสวนสองร้อย
งดรับจอง
งดจอง
ซื้อหลายลูกไม่ขายเพราะต้องการให้คนกินได้กระจายทั่วถึง
อ้าวค้าเพิ่นเหมารถไหมเก๋เพิ่นอยากได้จากเข่งบ่ขายเทียม
ไม่ได้ไม่ขาย
ขายผู้ละหน่วยท่านดีครับเสีย
ครับลูกสองลูกแค่นั้น ไม่มีใครได้มากครับได้แค่นี้
<laughs> โอ้ต้องแบ่งต้องแบ่งให้เพิ่นได้ชิมเบิดเนาะ
ต้องแบ่งครับ
เพราะว่าทุเรียนชัยภูมิรสชาติดีเป็นบ่ครับทุเรียนชัยภูมิ
ใช่ใช่ครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube หม่องนี่อีสานครับมื้อนี้ก็อร่อยครับยังอยู่ในสวน สวนทุเรียนสวนเงาะของเฮียเราคือเก่าเด้อพี่น้องแต่ว่าคลิปสองนี่ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งเป็นสวนทุเรียนครับ พี่น้องผู้ใดเคยเบิ่งปีที่แล้วก็ มาเบิ่งปีนี้มันสิต่างกันซ้ำใดครับพี่น้อง แต่ว่าตามที่ผมจำได้ผมว่าต่างเติบอยู่ครับเพราะว่า ปีที่แล้วผมมามันโฮกหกไหมครับปีนี้เป็นเปลี่ยน นี่ครับก่อนอื่นก็ไปหาเจ้าของแล้วก่อนเอาเฮียสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเฮียแนะนำซื้อให้เพื่อนรู้จักไหมครับ
ครับผมจักรพันธ์ตันเจริญคีรีนะครับ
ครับ
หรือชื่อสิทธิ์นะครับ
ครับเป็นเจ้าของสวนนี่ยังก็ครับซื้อสวนนะ
ชื่อสวนชั่นกับช้างครับ
ชั่นกับช้าง
ครับผม
บ้าน
บ้านโนนกระบาก
บ้านโนนกระบาก
ครับ
ตำบลนางแดดอำเภอหนองบัวแดงเนาะครับเนาะ
ครับผม
เป็นเจ้าของสวนเงาะสวนทุเรียนขนาดใหญ่เป็นบ่เสีย
ครับผม
แต่ว่าเมื่อนี้สิมาเบิ่งสวนทุเรียนเนาะครับเนาะ
ครับ
เป็นยังไงครับทุเรียนปีนี้ผลผลิตเป็นไงครับ
ก็ของผมก็ถือว่าปีนี้ไม่ดีหรอกครับเพราะว่ามันทุเรียนมันมีปัญหาเรื่องโรค
โอ
นะครับแล้วบังเอิญปีนี้ผมทำแบบ
้
ไร้สารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับทุเรียนกับปลอดสารหมดเลย
ครับปลอดสารหมดเลย
อื ม
นะครับ ก็เลยค่อนข้างจะประสบปัญหานิดหน่อยแต่ก็จะเราทดลองไปฮะ
ครับ
ปีนี้เป็นปีแรก
ปีแรกที่ปลอดปลอดสารเนาะ
ครับผม ครับผม
ผลผลิตได้คาดว่าจากเปอร์เซ็นต์ครับปีไหน
ปีนี้ทุเรียนนี่ตีว่าเหมือนว่าไม่ได้เพราะมันน้อย
โอ้มันน้อย
ครับผม
ค่าลูกค้าลังมาก็คือว่าได้จังต้นนี้เลยครับจากหน่วยต้นนี้
ตีว่าไม่ได้ ต้นนี้ก็มีไม่กี่ลูกครับต้นนี้นี่นะฮะครับผมสี่ห้าลูก
สี่ลูก อืม
นะครับ
นี่ครับเป็นเป็นทุเรียนจากปีก็ครับนี่
นี่ก็น่าจะเจ็ดปีฮะตรงนี้ครับผม
โอ้นี่ไงเอาต้นนั่นเลยครับเป็นคนขึ้นหลายแท้
ครับมันมีมันมีมีเชื้อโรคไฟท็อปเข้า
ครับ
ครับจริงๆมันมีหลายลูกเขาตัดทิ้งไป
โอ้
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นไฟทอปธอร่าเนี่ยเนี่ยนี่น่ากลัวจะหลงตาเมื่อเช้าก็ตัดทิ้งไปหลายลูกฮะ
ทุเรียนปลอดสารพิษเราจังใดเสียนฆ่าเชื้อโรคได้สิครับบ่ใส่สารเคมีอ่ะ
ก็ใช้ชีวภาพเอาฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะเป็นไฟทอปธอร่าขึ้นเห็นไหมฮะเนี่ย
โอ้พี่น้องเรากำลัง โอ้น่ะ
เนี่ยเห็นไหมฮะ
นี่ครับพี่น้องโอ้นี่เป็นสีค่ำๆจังจ้ะ
เนี่ย อ่าใช่
นี่ถือว่าเป็นโรคดีครับจัง
อ่าเป็นโรคแล้วเราก็ต้องตัดทิ้งไป
เนี่ย
ครับเนี่ยต้นนี้ดกทั้งต้นแล้วเนี่ยเราตัดทิ้งไปเนี่ยเนี่ย
อืม เนี่ย มันบ่ทันเกียร์ดีครับนี่
ยังยัง
โอ้เนี่ยพี่น้องเบิ่งขนาด
อันนี้คือไม่ได้ขายนะฮะต้นนี้ทั้งต้นคือไม่ได้ขาย
เนี่ยเป็นโรคแล้วบ่ได้ขาย
ครับ
ขาย
เนี่ยอย่างต้นนี้เนี่ย
อืม
ดกทั้งต้นเลยดูจากดูจากเชือกโยงเห็นไหมเนี่ยเนี่ยแล้วตัดทิ้งเนี่ย้เพิ่งตัดเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วเอง
โอ ครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งต้นนี้ ตัดห้อนยอดเลยเนาะครับเนาะ
ครับใช่
อ๋อมันบ่แม่นกินแต่ผลนี่ครับกินฮอดต้นทีนี่
ครับ
นี่ครับ
ต้นก็ไปด้วย
ต้นก็ไปด้วย
ครับผม
เป็นเป็นทุเรียนพ่อใหม่ผลผลิตนี่จากต้นก็ครับ
ตรงนี้นี่ ทั้งหมดตรงนี้มันเมื่อก่อนผมปลูกไว้หกร้อยต้นแต่นี้มันก็กลับบ้านเก่าไปเยอะเหมือนกัน
หกร้อยต้น โอ้
ก็ถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่เรื่องทุเรียนตอนนี้
ครับโอ้แถวนี้ใหญ่เบิดด้วนนี่ไหมครับเนี่ยโอ้น้ำเต็มแล้ว
ครับผม ครับ
หดน้ำเมื่อละจากชั่วโมงครับขึ้นน้ำล้นแล้วเนี่ย
ก็ให้วันเว้นวันฮะ
วันเว้นวัน
แต่ถ้าเกิดตอนงามๆสมบูรณ์ก็จะเป็นแบบนี้
โอ้ต้นนี้แม่พี่น้องสุดยอดเลยครับคุณนะป้าต้นนี้คือดกกมูเนี่ยเสียนี่แม่
นะฮะ ครับสงสัยตรงนี้ดินมันสะเด็ดน้ำกับเขา
โอ
ครับมันอ้ยู่บนเนิน
นี่นนนนต้นนี้มีจากลูกครับเนี่ย เดี๋ยวพี่น้องพาเข้าไปเบิ้ง
ต้นนี้ก็ไม่ได้นับครับแต่ก็เยอะ
ป้าต้นนี้ โอ้ยพี่น้องเบิ้งต้นนี้เดี๋ยวผมจะมาเซลฟี่ต้นนี้แหละครับผม มีแต่เกรดบิ๊กๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ย
ครับ
ป้าดมีทุ่งนา ส่วนแม่นเป็นทุกต้นแบบซี่หรอพี่น้องเอ้ยทุเรียนชัยภูมิบ่ขาดตลาดหรอกครับนี่
<laughs>
<laughs> แต่ว่าต้นมันดกแต่ต้นเดียวมันดกต้นเดียวนี่บ่ครับหรือเท่าไหร่
มันก็มีนู่นต้นนี่ต้นนะฮะเนี่ยดูเดินดูได้ฮะเนี่ยมันจะมีนู่นต้นนี่ต้น
อืมครับ พุ่นนะครับเบิ่งพี่น้อง
ครับ
ทั้งพุ่นก็เป็นเงาะอีก
ครับ
ทั้งพุ่นก็เป็นทุเรียนจากรุ่นจากปี
อันนี้ปลูกใหม่อันนี้เวอร์ชั่นแก้ปัญหาคือจริงๆอ่ะผม
เวอร์ชันแก้ปัญหา
ผมทำอยู่ร้อยห้าสิบไร่แบ่งกับน้องคนละครึ่งนะครับเออแปลงที่ผมเราเดินเนี่ยตอนนี้แบ่งให้น้องไปแล้ว
ครับ อ๋อแบ่งแล้ว
นะเป็นของน้องไปแล้วครับผมมาเราหุ้นกันทำ
ครับ ครับ
นะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยลูกกระดกอ้ยู่นะฮะ
โอ พุ่นนะพวกป้าต้นนั่นก็ดกพี่น้อง
อันนี้มันโดนลมเห็นไหมเสียไปซีก
อ๋อนี่โดนล้ม
อ่าอันนี้โดนลม
ครับ
นะครับ
ต้นโดนล้มโอ้ล้มมาทั้งที่
อ่าใช่ครับ
เอาพูว่าเป็นกำบังล้มให้ดีครับนะพูเนี่ย
ครับไม่มันบังไม่ถึงมันบังไม่ถึงครับมันไกล
เอารุ่นรุ่นแก้ปัญหานี่หมายถึงไงครับไปเบิ่งดู
อ่ารุ่นแก้ปัญหาคือแก้ปัญหาเรื่องงอกมาเกิดแล้วตายอันนี้รุ่นนี้ปลูกไว้หกร้อยต้นอันนี้ของน้องสาวเนี่ย
ครับ ครับ รุ่นนี้จากปีครับรุ่นไหน
อันนี้อ่าสองปีครับ
สองปีไงขนาดเนี้ย
สองปีครับแต่ปีแรกจะโต้ช้าหน่อย
โอ ครับ
เนี่ยได้สองปีนี่ยกโคกทำเนี่ยเห็นไหมฮะ
โอ้ รุ่นนี้ก็หลายรุ่นนี่แม่ครับ
เนี่ย
อ๋อรุ่นนี้ต้องยกโคก
เนี่ยยกโคกเห็นไหมฮะ
ครับ
เนี่ย นี่ปีหน้าก็บางต้นก็เริ่มเป็นดอกแล้วครับ
เนี่ย
ครับผม
โอ้สองปีสามปีปล่อยเป็นดอกนี่เนาะ
ครับ
ป้าแต่ว่าก็ใหญ่ไว้เนาะเสียเนาะ
ครับ
แต่ปีแรกว่าใหญ่ดิครับปีแรกอ่ะ
ปีแรกมันจะช้าสักนิดนึง
อืมแต่ว่า
มันมาโตปีที่สองเนี่ย
ปีที่สองคือซัดเลยบัดเนี่ยพวกพี่น้องเบิ่ง
ครับนั่นแหละ
คือรุ่น
ก็แปลงเนี่ยมีอยู่หกร้อยต้น
หกร้อยต้น
ครับ
นี่เป็นรุ่นที่สองแม่นว่าเรามีรุ่นใหม่ล่าสุดปีว่าหันอีกกันบ่ครับนี่
มีรุ่นใหม่ปีที่ปีกายที่พี่มาถ่ายไว้มีครับ
อืมเอาครับเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันไปแต่ว่าป้านี่มาเบิ่งก่อนครับ
ครับ
อันอันว่าแก้ปัญหานี่คือแก้ยังไงครับเสียนี่
ก็ยกโคกขึ้นมาไม่ให้แฉะน้ำ
โอ้โอ้ปัญหาคือน้ำท่วมของเจ้าเตี๋ย
ครับนะคือดินมันน้ำตรงนี้น้ำไม่ท่วมแต่ดินที่อีสานไม่ระบายน้ำครับผมคือพูดง่ายๆเราขุดหลุมลงไปหนึ่งเมตรเนี่ย
โอ้ดินบ่ระบายน้ำ ครับ
เอาน้ำใส่ไว้วันหนึ่งน้ำยังซึมไม่ออกเลย
โอ้
อันนี้พวกนี้ปลูกทุเรียนไม่ได้เพราะรากจะเน่า
ครับราก รากจะเน่าก็เลยยกโคกแบบนี้
ครับ ครับผม
ยกขนาดใหญ่ซ้ำใดครับซ้ำพ้นด้วยเนี่ย
อันนี้ที่ผมยกไว้นี่น่าจะสามเมตรมั้งไม่ผ่าตรงกลางอ่ะ
สามเนาะสามเมตร
น่าจะสามเมตรกว่าประมาณโดยประมาณ
ครับสามเมตรเป็นวงกลมเลยเนาะ
ครับ ครับ
แบบต้นคู่กับมีเนาะเสียนี่แม่
ไหนฮะ
นั่นดิ
อันนี้ไอ้ทีแรกมันทำท่าจะตายไงเพราะเพราะป้ลูกทีแรกพอปีแรกที่ปลูกก็โดนลมเลย
โอ ครับ โอ้พี่น้องเมืองดินแล้วเป็นกินอินกินน้ำอีหลีเลยพี่น้องมันแฉะ
ครับ เนี่ยสภาพเนี่ยปีหน้าก็มีดอกกันเนี่ย
เนี่ยนี่สองปีแล้วมั้งครับเนี่ย
ครับสองปี
บางพี่น้องแล้วว่าปีที่สองใหญ่โตย่างรวดเร็วครับแต่ว่าปีแรกก็ชะงักแน่ไม่บ่เสีย
ครับ
แล้วต้นกล้วยนี่เลยครับโลปีที่สองนี่ตีครับ
จริงๆอ่ะฟันทิ้งแล้วครับแต่นี่มันงอกขึ้นมาใหม่
<laughs> เพราะว่ากันปีแรกต้องมีพี่เลี้ยงอยู่มั้
ไอ้ที่เลี้ยงมันเลี้ยงเจ้าของสวนครับ
โอ้
ไอ้ที่เขาบอกว่าปลูกต้นกล้วยแล้วโตเร็วไม่จริงหรอกครับ
ครับเอาว่ามันปลูกปลูกเป็นพี่เลี้ยงทุเรียนโมแมนติเสีย
ไม่ใช่เลี้ยงคนนะฮะเพราะจะได้มีเอากล้วยมาขายก่อน
เลี้ยงคน โอ้ส่วนที่ได้กินทุเรียน
ใช่เพราะปลูกทุเรียนมันหลายปี
ครับ อ๋อแม่นเบิดไหมพี่น้องเบิ่งรุ่นนี้หกร้อยต้นแล้วว่าพี่น้องว่า ผลผลิตทุเรียนจากน้อยก็สิเต็มแล้วครับหนองบัวแดงกับพี่น้องไงพวกต้นงามงามรอบใหม่แล้วเนี่ยพี่น้อง
ครับ
เพราะว่าเรายกโคกยกคูเนาะเสียเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ปลอดสารที่เก่าบ่ครับรุ่นใหม่เนี่ย
ครับอันนี้ก็อันนี้ต่อของเล็กนี่ยังไม่ปลอดอันนี้เพราะว่าเราไม่ได้มาฉีดยาบ่อยเพราะเราไม่ว่าง
โอ้ของเล็ก ครับ
ครับ
ช่วงนี้ค้าขายแต่มังเงาะยุ่นบ่เสีย
ครับ
ไปพาไปเบิ่งมาเกิดทุเรียนผลผลิตแล้วไหมครับต้นไหนโอ้ต้นพี่เสียเสียต้นพี่ต้นพี่
ครับผม
เสียครับพี่น้องมึงดูทีเราไหลเราหดน้ำไว้ต้นใดหดน้ำก็ไปใกล้บ่ได้เลยครับย่านเปียก
ที่อันนี้ที่รถนี่เพราะว่าคนกำลังเก็บเงาะอยู่ด้วย
โอ้ เมื่อนี้ลูกค้าเราไหลไปพี่น้องนี่ดึงโตเรามาว่างพอดีเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ครับ
ได้ได้สัมภาษณ์เราได้ความรู้ไปพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมผมเบิ่งครับนี่
เนี่ยอันนี้มันก็มีอันอันครับมันก็มีลูกอยู่
มีทั้งเงาะทั้งทุเรียน โอ้นี่ก็ต้นนุ่ยกระโดกต้นนี่แม่
ครับ เนี่ย
ตอนนี้นี่ครับว่าเปิดให้ลูกค้ามาจองเลยครับตามที่มีเนี่ย
อันนี้อันนี้ไม่ที่ตอนนี้ไม่เปิดให้ใครจองฮะเพราะว่าเดี๋ยว้คนมาถึงสวนแล้วเขาเขาบอกว่าจองหมดแล้วเขาเสียใจ
โอ โอ้ผู้ใดอยากกินก็คือมันสิสุกเดือนใดครับ
ก็อีกอาทิตย์หนึ่งก็มีแก่แล้วครับ
เนี่ยอีกอาทิตย์หนึ่ง
ครับผมจริงๆตอนนี้จะตัดก็ตัดได้แต่มันยังเปอร์เซ็นต์ไม่ดี
โอ้ ครับ ครับ
ครับเพราะว่าผมขายอยู่หน้าสวนผมขายแพงผมขายโลละสองร้อย
อืม โลละสองร้อยหน้าสวนเด้อพี่น้องครับผู้ใดสนใจโอ้มันกระดกอยู่ด้วยนี่แม่เสียมีแต่ต้นดกๆนั่นนี่แม่ต้นนี้มีน้ำบ่เนี่ย
ครับผม เนี่ยดูเดี๋ยว ครับ ก็
ต้นใดบ่มีน้ำ
อันนี้ไม่มีฮะอันนี้ไม่มี
ต้นนี้ ต้นนี้เหรอพี่น้อง
ครับ
ปาดมาเบิ่งได้แท้มันดกหลายต้นอยู่พี่น้องกว่า ติดตาได้กินอยู่หรอกครับพี่น้องผู้ใดสนใจมาอีกแล้วเล่าอาทิตย์หนึ่งเด้อครับเด้อ
ส่วนอันนู้นก็เป็นถังหมักสารชีวภาพเอามาฉีดต้น้ไม้น่ะที่เห็นอยู่น่ะ
โอ เอาอีกอย่างมาพอบอกเพื่อนได้บอกครับไปเบิ่งดูไป
บอกได้ครับ
ไปครับไปเบิ่ง
บอกได้
เพราะว่าเราปลอดสารเด้พี่น้องเราต้องไปเบิ่งว่าเราใช้อีหยังแน่ เพราะว่าทุเรียนหน่อยหนักหน่อยหนามันบ่เสียที่เฮ็ดปลอดสารได้มันบ่ครับ
เนี่ยฮะถังหมักเนี่ย
อุ้ยมันเงาะแม่
ผมก็จะใช้พวกอันเนี้ยอ่า บิวเวเรียนะฮะเอาไว้ฆ่าพวกปากปากดูดตระกูลปากดูดพวกเพี้ยพวกไร
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ บี ที สำหรับฆ่าหนอนไตโคโดมาสำหรับฉีดกันลานะฮะแล้วก็มีเชื้อ
ครับ
บี เอส สำหรับฉีดกันลาแค่นั้นเองครับแล้วก็ทำฮอร์โมนไข่
ครับ เชื่อ อืมเชื่อผมมันนี่ไปหาได้มาจากไสครับเสี่ย
ไอ้วัตถุดิบเหรอฮะ
ครับ
วัตถุดิบพวกนี้มันมันมีสอนอยู่ในเฟซอยู่แล้วใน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  YouTube อยู่แล้วครับผมก็เอาจาก
อืม ครับก็เลย
YouTube ไปแหละมาเปิดดูได้เลยที่ไหนก็ได้ครับ
ครับ โอ้วิธีทำวิธีเฮ็ดอะเนาะ
ครับผมเพราะเดี๋ยวนี้มันแพร่หลาย
ทั้งนี้ทั้งนี้ก็เงาะหลายคือกันครับพี่น้องโอ้แล้วเงาะจากสวนนี่โลละเท่าใดเสียปีเนี่ย
ครับ อ่าราคาวันนี้ขายส่งอยู่ยี่สิบห้าครับไอ้ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาทราคาเนาะ
นะครับ
แต่ว่ายังอีกหลายอยู่มันบอกครับนี่
ครับ
เอาต้นนี้เบิดแล้ว
ต้นนี้มันเหมือนไม่มีลูก
อ๋อเป็น
ก็คนงานกำลังเก็บอยู่ตอนนี้
ครับคนงานกำลังเก็บอยู่พี่น้อง เพื่อกฎกติกาไม่เพิ่นไม่เห็นหน้าคนหลายพี่น้องกับที่เบิ้งได้น้ำมูนี่แหละครับนี่
<laughs>
ป้าต้นนี้กะว่าได้จากโลนเนี่ยครับเนี่ยเสีย
ต้นนี้ก็น่าจะ ร้อยห้าสิบนะฮะโดยประมาณ
โอ้ดกสุดของสวนบ่ครับนี่หรือรุ่นนี้ดก
มันก็จะมันส่วนมากก็ดกแบบนี้นะฮะ
ครับโอ้ต้นละร้อยห้าสิบโลอ่ะพี่น้องเบิ่งเอา
ครับ ก็ถ้าว่าต้นนี้ได้ร้อยห้าสิบแต่เพราะว่าต้นมันใหญ่แต่ถ้าเล็กกว่านี้ก็อาจจะไม่ถึงร้อยอาจจะร้อยอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ ครับ อืมนี่ครับพี่น้องเบิ่ง โอ้ต้นนี้ย่างไก่มาก็ดกคือกันครับคุณ
อันนั้นมันไม่แก่หรอกครับอันนั้นอ่ะมัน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 เสียแล้วมันหล่น
ปาด โอ้หรือว่ามันหล่นใส่หัว
เออเออ
หัวแตกแท้เด้อนั่นน่ะ
ครับ
โอ้มาเบิ่งได้แท้หลายอยู่พี่น้องบ่ต้องห่วงค่อยมาอีกเนาะเสียเนาะ
ครับ
ประมาณอีกอาทิตย์กว่าๆครับ
เนี่ยเนี่ยยกดูต้นเนี้ยเนี่ย
นี่ครับเบิ่งเอาพี่น้อง แต่ว่าราคาโลละสองร้อยบาทเด้อครับโลละสองร้อย
โลละสองร้อยครับ หน้าสวน ไม่มีราคาส่ง
บ่มีราคาส่งครับ
ราคาเดียว
ราคาเดียวทั้งสวนสองร้อย
งดรับจอง
งดจอง
ซื้อหลายลูกไม่ขาย เพราะต้องการให้คนกินได้กระจายทั่วถึง
อ้าวครับเพิ่นเหมารถไหมเก๋เพิ่นอยากได้จากเข่งบ่ขายเตรียม
ไม่ได้ไม่ขาย
ขายผู้ละหน่วยท่านดีครับเสีย
ครับ ลูกสองลูกแค่นั้น ไม่มีใครได้มากครับได้แค่นี้
โอ้ต้องแบ่งต้องแบ่งให้เพิ่นได้ชิมเบิดเนาะ
ต้องแบ่งครับ
เพราะว่าทุเรียนชัยภูมิรสชาติดีมันบอกครับทุเรียนชัยภูมินี่ครับโล
ใช่ใช่ครับ ไม่ไม่เคยมีใครได้จองเลยครับ อันนี้ยืนยันได้เลย
ครับ ต้องมาจากสวนเท่านั้นเนาะครับเนาะ
ต้องมาเอาจากที่สวนแล้วก็
ครับ
ไม่มีการว่าไปส่งให้ใคร
ครับบ่มีส่งต้องมาผู้ใดอยากกินคือมาสัมผัสที่สวนโดยตรงมันบ่เสีย
ครับ ครับใช่ต้องมาซื้อกับสวน
อ่าครับเอาให้เสียฝากเบอร์โทรเพิ่นนะครับครับเพิ่นอยากมามาบ่ถึงเพิ่นจะได้สอบถามทางมาครับเสีย
ครับศูนย์แปดศูนย์หนึ่งเก้าสองสามเก้าห้าเก้าครับ
ครับนี่แหละครับมาหาเอาเด้อพี่น้องเด้อครับเดี๋ยวต่อไปผู้ใดก็รอเบิ่งคลิปสิอัปเดตสวนทุเรียนเป็นอายุหนึ่งปีเนาะเสียเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวสิโลกกำลังว่างจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่แหละครับผู้ใดมักก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกท่านด้วยครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ